ปาเต้ครับถ้ามีมีเชิงนิดหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยเป็นผ้าปาเต้นะครับ
ผ้าปาเต๊ะ ค่ะ
แต่ปาเต้สมัยใหม่ก็คือนำมาประยุกต์เป็นผ้าเย็บแล้วก็เป็นถุงขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ
ยกยกลูกอย่าก้มอย่าก้มลูกไม่สวย
ลูก
ลูกลูกยกไอ้นี่ขึ้นกัน
ลุกขึ้นได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ช่วยทำให้เพื่อนหน่อย
อ่ะจริงๆครูก็เดินได้นะคะลูกแต่ว่าครูเกรงไปหมดแล้วเพราะว่าครูนึกว่าครูประกวดเองอะลูก
เจ้าหน้าที่พยายามอยู่ใกล้ๆไม้นะครับเพราะว่าไม้บางคนมันไม่บางคนสูงบางคนเตี้ยนะครับ
หนูเกรงกว่าเขาอีกหนูนึกว่าหนูประกวดเองนี่หมายเลขสุดท้ายนี่หนูต้องขึ้นนะลุง
เอาเลยครับ
ใช่ค่ะ
เทศกาลวันศาสตร์งานเดือนสิบ จะได้หยิบจับบุญคุณกุศล น้อมนำจิตระลึกนึกถึงคน ที่หลุดพ้นเวียนว่ายในหลายปี สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวแพรวพันนารายชายอินค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแพรวจากสาขาการโรงแรมสงขลาประกวดค่ะ
หมายเลขสิบ นางสาวจารุวรรณแก้วชนิด น้องปิ่มนะคะ สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบหก